ตาบมั่วๆรั่วไปที นะครับ
นี่เหงื่อยศ
ตัวตาบ เข้าไม่ได้ครับก็เลยต้องใช้ครีมนะฮะเพราะมันติดตัว อะไรเซนเซอร์อะไรใช่ไหม แจ็คอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ย โอ้ตาบอย่างตรงนะบอกเลย รอเลยก็เทยบอกครับ น้ำมันไม่ต้องครับเอาน้ำลายแตะเอาไหลลุดเข้าไปเลยเนี่ยดูดิเกี่ยว
โคตรสวยอ่ะ
นะฮะ ตามเสร็จงานนี้ก็ นะ พรุ่งนี้ก็ทำงานใหม่นะ สุดยัง ตามไปเรื่อยครับ
ยาวมากเลย
เห็นทีมงานว่าวันนี้ก็มีตาบแค่นี้นะครับก็หมดแล้ว
ใช่ใช่มีแค่นี้แหละ แล้วไปลงกลึงประมาณสักครึ่งบ่าย
ไปตอนไหนพี่ไปตอนบ่ายอ่ะ
ครับ ฮะ
ไปลงกลึง
ไปตอนบ่ายนะไปลงกลึงไปกลึงอะไร
นะครับเดี๋ยว
กลึงอะไร
น็อ
นี่ไง
ตบูทเนี่ยกึ่งบูทใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะ
โค้ชสั่งล็อกตา
ก็ตามไปเรื่อยครับ
เดี๋ยวก็ไปกินต่อสักตอนประมาณสักบ่าย 3กว่า
กลับมาเลยงานเลย
ใช่เองก็อยู่นี่แหละ
ผมอยู่นี่แล้วผมไปไหนหรอก
เฮ้ย
หมายถึงอยู่ข้างในนี่แหละ
ตามไปเรื่อย
นี่นอนรอพี่อยู่เนี่ย
ก็มึงก็เต็มร้อยนี่
ไหน นะฮะไหนลองทำแบบรายวันสิ
กว่าจะได้
เอานี่ฮะทำแบบรายวันนะครับ
ทำ3 เดือนติดแล้ว
เอาไหนลองทำแบบเหมาดิ
งานเหมางานเหมา
เหมาดิ นี่กิ๊ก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 เบาเบาเบาเกี่ยวลมเกี่ยวลม
มือแตกอีก
เข้าไปลึกยังถ้าลึกแล้วมันล้มหรอก
สุดละ
โอ้อันนี้งานเหมางานเหมา พอละเดี๋ยวมาเป็น รับเหมาเลยนะไม่ต้องรายวันละ
ได้มาเป็นแทนพี่ก็ได้ เดี๋ยวสั่งจ้างแล้วก็คอยจ่าย
เอาอีกกูตอนนี้หายละ
เจ้าคนนั้น พอละ
ดูนะ โอ้เข้าไปจำเลยฮะถ้าเกิดเป็นหำก็เหลือแต่ไข่ก็ยิงไม่เข้าไป
มีกล้าม
นะ เนี่ยจำมิดครับ ก็เป็นการต๊าปเกลียวโดยที่มีอุปสรรคขวางหน้านิดหน่อย ตอนนี้ก็ใช้นีเวีย คีบดึงออกครับ
อู้บนไปเลยเว้ย
แต่มันก็ออก
เขาบอกให้ใช้นีเวีย ใช้ครีมกานิเย่เนาะนี่แหละ เห็นไหมไม่ได้ครับไม่ได้
กำลังจะออก
นิด
ตรงเลยหนีบตรง
หยิบตรงนะ บึ๊บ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 
ใจ เป็นไปได้
นะหนีบตรงออกแล้วนะครับ ถ้าออกแล้วมันจะสุดไหมครับหรือยังไง มีไหม อ๋อ
โอ้ย
ถ้าออกแล้วมันจะ นะก็จะฟื้นอีกทีก็ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
บ้าใส่น้ำมันเครื่องไหลรั่ว
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้แทงมันแทงถึงน้ำมันเครื่องไหมนี่
ไม่
ทะลุเหรอ
ไม่ หยอก
โอ้ยาว
โอเคเอาออกแล้วฮะ ไหนเนี่ย เข้าไปมิดด้ามไหมฮะ มองเห็นไหมครับเนี่ย
มือแตก
จำมิด
แล้วแบบไหน
นะครับเรียบร้อยฮะ
ฟ้าบอกก็เสือเลย
ตาก่อนสว่านนำก่อนแล้วก็ค่อยมือ
โอเคครับไหลปื๊ดครับ รุดปื๊ดรุดปื๊ด อันนี้ก็เหลือแค่ไป ฮะกึ่งบูท
ใช่
มาลอง
บอก
ตัวนั้นเป็นตัวอะไรตัวเตะเลย
ครับเป็นรอบ
ลอกอ๋อ นะฮะ อยู่ครับ
เรียบร้อย
ไม่ถึง
ตอนนี้อาจจะอยู่กับตรงนี้นะฮะแต่ถ้าใส่เครื่องครอบหน้าไปแล้วอาจจะอยู่ข้างล่างครับ อยู่กับ สายพานนะครับ